สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อน อี พี สี่ และ อี พี ห้า เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่แก๊งสถาปัตย์กับวิศวะมาคุยกันเรื่องสร้างศาลาใหม่ แต่คุยไปคุยมาทั้งสองฝั่งก็ทะเลาะกันอีกแล้ว แถมยังไม่อยากทำงานร่วมกันอีกต่างหาก จนทำให้คนกลางอย่างพัดและปานต้องมาแอบคุยกันที่หอ ว่าจะหาทางออกยังไงดี และข้อสรุปที่ได้ก็คือจะให้สถาปัตย์ทำงานวันคู่ ส่วนวิศวะทำงานวันคี่ แต่ปัญหามันก็ยังไม่จบ ทะเลาะกันเป็นเด็กน้อยเลยเพราะวิศวะไม่ยอมมาทำศาลาซะงั้น แถมยังแอบอู้งานไปดูคอนเสิร์ตอีกด้วย อารมณ์สุนทรีจริงๆ ปานที่เห็นแบบนั้นก็เลยเรียกพัดมาคุย แต่ที่ไหนได้พัดนี่ตัวการเป็นแกนนำพาเพื่อนๆไปเลย เวรกรรมจริงๆ และเหมือนว่าปานจะมีไอเดียอะไรดีๆอีกแล้ว เพราะเขานึกไปถึงคำที่พัดพูดว่าทั้งสองแก๊งแข่งขันกันทำศาลา เหมือนตอนแข่งตีกันก็คงจะดี วันต่อมาปานก็ไม่รอช้ารีบทำตามแผน หลังจากแก๊งสถาปัตย์ทำในส่วนของตัวเองเสร็จ ก็เขียนเอาไว้บนกำแพงว่าแก้งานของวิศวะทำค้างเอาไว้ ขี้ขิงจริงๆ วันต่อมาพอวิศวะมาเห็นพัดมันก็ปลุกใจเพื่อนๆใหญ่ว่าทำแบบนี้เรายอมไม่ได้ ต้องทำศาลาให้พวกสถาปัตย์มันเห็น ก่อนคิ้วหนามันก็บ้ายอทำงานไม่พักจะสร้างศาลาอย่างเดียวนึกว่าก่อนพลังใบ หลังจากนั้นทั้งสองแก๊งก็เขียนขิงกันไปขิงกันมาจนสร้างศาลาเสร็จเร็วก่อนกำหนด ตัดมาวันที่ต้องถ่ายนิตยสารลงหนังสือมหาลัยเกี่ยวกับการสร้างศาลารวมใจสถาปัตย์วิศวะ แก๊งวิศวะก็แต่งตัวกันมาเต็มยศเลย ทั้งเนคไทเสื้อแขนยาวกางเกงสแล็กหล่อจริงๆ ตัดมาทางฝั่งสถาปัตย์ก็แต่งตัวบ้านๆตามมีตามเกิด ระหว่างนั้นเองตากล้องสาวสวยจากคณะนิเทศก็วิ่งหน้าตั้งมาทำเอาพัดและปานมองกันตาค้างเลย และเธอคนนี้ก็ชื่อว่าอิง เป็นเพื่อนห้องเดียวกับพัดและปานในตอนมัธยมนั่นเอง แถมยังเป็นสาวที่พัดเคยจีบอีกด้วย และสาเหตุนี้เองทำให้ทั้งสองคนมองตาค้าง เพราะว่ากลัวอิงจะบอกทุกคนว่าทั้งสองคนรู้จักกัน อิงที่หันมาเห็นทั้งสองคนก็ทำหน้าตาตื่นเต้นมากกำลังจะทัก แต่ด้วยความไวของพัดที่ได้ร่ำเรียนมาจากวัดซัวเถา เขาก็รีบพาอิงออกไปทันที พร้อมกับทำเป็นพูดเรื่องที่จะพาไปดูศาลา หลังจากนั้นพัดก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้อิงฟัง ว่าทั้งสองคณะไม่ถูกกันจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ ว่าพัดกับปานรู้จักกัน อิงก็เลยตอบตกลงไป ตัดมาตอนค่ำในระหว่างที่ทุกคนกำลังกลับบ้านไปนอนฝันดี อยู่ในอ้อมอกพ่อแม่กันหมดแล้ว แต่ปานมันก็ยังเดินย่องย่องมองมองนกขุนทองร้องฮู้หาหูฟังอยู่แบบนั้น เพราะว่าเขาได้ทำหูฟังหล่นหายไปนั่นเอง แต่ไม่ว่าปานจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนพัดหนุ่มเกียนเดินเข้ามาพอดีแถมยังใจดีจะช่วยหาอีกต่างหาก แต่ทั้งคู่มันก็เถียงกันอีกแล้ว คนนึงอยากจะช่วยอีกคนไม่อยากให้ช่วย สุดท้ายพัดก็ยังเดินช่วยหาอยู่ดี ในขณะที่พัดกำลังตั้งใจและเด็ดเดี่ยวในการหาหูฟัง จังหวะนั้นเองเขาก็ได้เหยียบลงไปที่หูฟังเข้าจังๆ ทำเอาปานแทบร้องออกมาเป็นภาษาอิตาลีเลยทีเดียว ถ้าทั้งสองคนอยู่คู่กันทีไรความบรรลัยจึงบังเกิดทุกที ปานเซ็งมากเดินงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องกลับหอไป หลังจากนั้นพัดก็มาเคาะประตูง้อแถมยังเอาหูฟังตัวเองมาให้ปานใช้ก่อนอีกด้วยปานก็ทำเหมือนจะไม่อยากรับเท่าไหร่พัดก็เลยเอายัดใส่มือไปแล้วก็เดินเนียนๆเข้าห้องปานมาปานที่เห็นแบบนั้นก็พยายามไล่ให้พัดออกไปแต่พัดมันก็ทำเป็นไม่ได้ยินแถมยังเดินไปหยิบหนังสือการ์ตูนมานั่งอ่านบนโซฟาอีกด้วยปานก็เลยพยายามฉุดกระชากลากดึงพัดอยู่แบบนั้นสักพักจนในที่สุดก็เอาพัดออกมาจากห้องไปได้สำเร็จเช้าวันต่อมาในห้องเรียนรวมอยู่ๆพัดก็แอบโดดเรียนออกไปพอหมดคาบปานก็เลยตามมาหาที่ร้านกาแฟแล้วก็เจอพัดนั่งอยู่จริงๆเขากำลังจะเดินเข้าไปแต่ทันใดนั้นเองก็เห็นอิงกำลังเดินเอาน้ำมาให้พัดกระหนุงกระหนิงกันอยู่สองคนทำให้ปานรู้สึกเหมือนหึงนิดๆและเขาก็นึกไปถึงตอนหัวโปกที่ซื้อน้ำสองแก้วเพื่อเอาไปให้พัดแต่พอเดินเข้าไปในห้องก็เห็นพัดกับอิงนั่งกระหนุงกระหนิงอยู่เหมือนกันทำให้ปานต้องยกน้ำให้เพื่อนไปแล้วก็เดินหนีออกมาตัดมาตอนเย็นทั้งสองแก๊งก็มีนัดมาดูแก้ศาลาตามที่อาจารย์มาประเมินแต่พัดก็ดันหายหัวไปปานก็เลยถามเพื่อนๆว่าพัดไปไหนแต่คำตอบที่ได้ก็คือพัดไปธุระกับที่บ้านนั่นเองมาทางฝั่งของพัดตอนนี้เขากำลังมาเป็นนายแบบให้ร้านเสื้อผ้าของอิงอยู่เพราะว่าตกลงกันไว้ว่าถ้าไม่บอกเรื่องพัดกับปานให้ใครรู้พัดถึงจะยอมช่วยแต่ระหว่างที่ถ่ายๆไปอยู่ๆพาก็เดินเข้ามาเพราะว่าเอาคอนแทคเลนส์มาให้พัดนั่นเองมาทางฝั่งของปานเขาก็ช่วยงานเพื่อนๆอย่างขยันขันแข็งเปิดดูสตอรี่ของพัดก็ปรากฏว่าเห็นรูปที่พัดช่วยเป็นนายแบบและโปรโมทร้านให้อิงอยู่ทำให้ปานรู้สึกหึงและโกรธมากๆในตอนค่ำปานก็มาซ้อมเล่นรักบี้กับเพื่อนๆในคณะระหว่างนั้นเองเขาก็ดันเห็นหน้าเพื่อนเป็นหน้าพัดซะงั้นด้วยความโกรธแค้นโมโหที่สะสมหล่อหลอมอยู่ในตัวปานทำให้เขาไม่รอช้าวิ่งเข้าชนเพื่อนอย่างกับวัวกระทิงจนตัวเองล้มไปกองอยู่กับพื้นหลังจากซ้อมเสร็จปานก็มานั่งเป็นหมาหงอยอยู่กับวัยร้านที่วัยมาทำงานทันใดนั้นเองพัดกับอิงก็มานั่งกินข้าวที่ร้านนี้พอดีปานที่เห็นแบบนั้นก็น่าเซ็งมากนี่มันรักสามเศร้าชัดๆเขาพยายามจะเดินหนีแต่ระหว่างที่กำลังจะเดินออกอิงดันมองเห็นซะงั้นแล้วก็ชวนปานมานั่งกินด้วยกันด้วยความที่กลัวเสียน้ำใจและปฏิเสธไม่ได้ปานก็เลยต้องยอมมานั่งด้วยแถมต้องมานั่งเจ็บช้ำใจเพราะอิงดันทักเรื่องข้อมือที่เคยให้พัดไว้สมัยมัธยมที่พัดใส่มาวันนี้และปานก็นึกไปถึงสมัยหัวโปกอีกแล้วที่เขาเห็นอิงเอาข้อมือนี้ให้พัดและบนข้อมือก็มีตัวอักษรตัวพีที่เป็นชื่อย่อพัดอีกด้วยตัดกลับมาปัจจุบันปานก็แต่นั่งเหม่อถึงเรื่องในอดีตจนอิงต้องสะกิดถามปานว่าจะสั่งอะไรกินด้วยความที่ปานไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจเขาก็เลยขอตัวกลับก่อนตัดมาตอนค่ำหลังจากที่พัดกลับมาแล้วเขาก็ถือไก่ทอดมาง้อปานโดยการเคาะเรียกหน้าห้องแต่ปานก็ไม่กินและอาการปวดหัวไหล่ที่ปานล้มวันนี้ก็ดันกำเริบขึ้นมาพอดีพัดก็เลยเป็นห่วงถามเป็นชุดเลยว่าไปโดนอะไรมาทายาหรือยังพัดก็ไม่รอช้าไปเอายามาทาให้ทันทีโดยที่ปานก็ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่พอทายาให้เสร็จปานก็ทำเป็นเล่นตัวไล่พัดกลับห้องไป วันต่อมาเป็นการแข่งรักบี้ของคณะสถาปัตย์และวิศวะ ซึ่งตัวหลักในการแข่งขันนี้ก็คือแก๊งของปานกับพัดนั่นเอง พอการแข่งขันเริ่มขึ้น ทุกคนก็พากันวิ่งบ้าเลยชนกันไปชนกันมาผลัดกันทำแต้ม แต่ทันใดนั้นเองกรคิ้วหนาก็ได้ใช้วิชาทุ่มพื้นระเบิดใส่ปานไป จนอาการเจ็บหัวไหล่กำเริบขึ้นมาและแข่งต่อไม่ไหวทำให้ทีมของวิศวะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง หลังจากนั้นอิงก็เข้ามานั่งคุยกับปานพร้อมกับเอาข้อมือแบบเดียวกับที่เคยให้พัดมาให้ปานอีกด้วย อิงบอกว่าเธอจะให้ตั้งแต่มัธยมแล้วแต่ปานย้ายหนีไปซะก่อน ปานแกล้งถามอิงว่าชอบพัดหรอ แต่อิงก็บอกกับปานไปว่าเธอคิดกับพัดแค่เพื่อนเท่านั้น ได้ยินแบบนั้นทำเอาปานถึงกับใจชื้นขึ้นมาเลย ตัดมาตอนเย็นพัดมาเคาะประตูเรียกปานพร้อมกับเขาลืมกุญแจไว้ในห้อง
แถมยังบอกอีกว่าขอนอนด้วยเพราะเอายามาให้
แต่ไม่ว่ายังไงปานก็ไม่ยอมใจอ่อนบอกให้พัดโทรหาพาพร้อมกับปิดประตูใส่ไป หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักปานก็ทำมาเป็นแอบส่องดูที่ประตูก็ยังเห็นพัดนั่งอยู่หน้าห้องบริจาคเลือดให้ยุงอยู่แบบนั้น สุดท้ายปานก็เลยยอมใจอ่อนเปิดประตูให้พัดเข้ามา พัดที่เห็นปานเปิดประตูก็วิ่งดีใจอย่างกับเด็กก่อนจะนอนทั้งคู่ก็เหมือนจะมีเรื่องคาใจกันอยู่ โดยที่ดูเหมือนว่าพัดจะชอบอิง แต่ปานดันชอบพัดซะงั้น แต่พัดก็ดันกลัวปานชอบอิงเหมือนกัน เขาก็เลยให้ปานพูดพร้อมกันว่าชอบอิงไหม และคำตอบที่ได้ก็คือปานบอกไม่ได้ชอบแต่พัดชอบ ได้ยินแบบนั้นทำเอาปานถึงกับสะอึกพูดไม่ออกนอนทั้งน้ำตาเลยทีเดียวเช้าวันต่อมาพัดก็ลุกขึ้นมาตามกลิ่นควันในครัวไป แล้วก็รีบตะโกนบอกปานทันทีว่าไฟไหม้ แต่ที่ไหนได้ปานกำลังทำอาหารเช้าอยู่ต่างหาก เล่นเอาสะพัดหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียว หลังจากนั้นทั้งคู่มันก้าวอีกแล้ว เถียงกันเรื่องที่พัดจะขอกินด้วยแต่ปานก็ไม่ให้กิน จนปานเผลอหันหลังไปพัดมันก็ใช้ความไวรีบหยิบแย่งกินทันที พอกินเสร็จปานก็จะไล่พัดกลับห้อง แต่พัดก็ใช้ลูกอ้อนอีกแล้วว่าต้องรอพามาก่อนเขาถึงจะเข้าห้องได้ ด้วยความที่พัดทำหน้าออดอ้อนซะเหลือเกิน จนปานทนความน่ารักไว้ไม่ไหวก็เลยยอมให้อยู่ไปก่อน ส่วนตัวปานเองก็จะไปเรียน พร้อมกับสั่งให้พัดห้ามแตะต้องของในห้องของเขา ตัดมาตอนกลางวันพัดมันก็มาเดินสำรวจห้องอ่านการ์ตูนที่ปานเขียนไว้ แล้วก็นั่งขำอยู่คนเดียวว่าการ์ตูนอะไรของมัน ทันใดนั้นเองปานก็โทรเข้ามาพอดี พัดก็ร้อนตัวใหญ่บอกว่าเขายังไม่ทันยุ่งของอะไรในห้องเลย ปานก็เลยบอกว่าเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย แค่จะโทรมาบอกให้ส่งเนื้อเพลงที่แต่งในงานประกวดดนตรีให้หน่อย เพราะว่าเขาลืมมันไว้ในคอม หลังจากนั้นพัดก็บุกมาที่คณะของปานเพื่อที่จะเอาแฟลชไดรฟ์ใส่เนื้อเพลงมาให้ปาน แต่แก๊งสถาปัตย์ก็ดันเห็นพัดเดินแวบๆซะงั้น ทั้งสามคนก็เลยเดินตามไป แต่โชคดีที่ปานดึงตัวพัดออกมาได้ทัน พัดมันก็ยังติดตลกอีกบอกปานว่าตะเอ๋ปานก็เลยแทบจะเบิร์ดกะโหลกพัดเลยทีเดียวแถมยังไม่พอ พัดยังแกล้งเล่นดมเสื้อปานแบบกระหนุงกระหนิงอีกด้วย ทันใดนั้นเองอิงก็กระโดดออกมาแซวเล่นเอาซะปานกับพัดสะดุ้งโหยงเป็นปลาหมอลุยสวนเลยทีเดียว ด้วยความเขินของปานก็รีบขอตัวเดินออกไปทันที โดยที่ยังไม่ได้เอาแฟลชไดรฟ์จากพัดเลย ปานก็เลยต้องเดินกลับมาเอาอีกรอบ แล้วก็เดินหน้าตาเลิ่กลั่กออกไป อิงก็แซวใหญ่ว่าไหนบอกว่าห้ามคนอื่นรู้แต่มากระหนุงกระหนิงกันอยู่แบบนี้ ตัดมาที่ตอนค่ำพัดก็พาอิงมากินบะหมี่ร้านประจำที่พัดกินทุกวันโดยที่ไม่เบื่อสักที จนหน้าตาจะเป็นบะหมี่อยู่แล้วระหว่างที่กินอยู่อิงก็บอกกับพัดว่าเดี๋ยวนี้กินเรียบร้อยขึ้นนะปกติพัดจะกินซกมกมากกว่านี้บอกกับอิงไปว่าไม่ต้องคีปลุกเขาก็หล่ออยู่แล้วป่ะอิงก็เลยตอบพัดไปว่าหล่อนะได้ยินแบบนั้นก็ทำเอาพัดถึงกับหันควับเลยอิงก็เลยบอกต่ออีกว่าแต่ตอนม.ปลายพัดหล่อกว่านะพูดจบทำเอาบะหมี่ในปากพัดแทบพุ่งใส่หน้าอิงเลยทีเดียวตัดมาที่พัดมานั่งยิ้มเป็นบ้าอยู่กับกำไลข้อมือคนเดียวจนพามาเห็นถึงกับว่าพัดมโนพัดก็เลยปรึกษาพาทันทีว่าเขาควรจะจีบอิงดีไหมพาก็เลยบอกว่าเอาเพื่อนเป็นแฟนไม่รอดหรอกแต่ถ้าเป็นอิงเธอโอเคแต่ก็ให้พัดดูดีๆนะว่าอิงมีใจให้ไหมเพราะว่ากลัวว่าพัดจะแห้วอีกและพาก็บอกให้พัดชวนอิงไปเดทเธอจะไปด้วยและจะดูให้ว่าอิงมีใจไหมตัดมาวันหยุดพัดก็พาอิงมาเดทตามที่พาบอกและก็เริ่มข้อสังเกตข้อแรกคือการโดนตัวถ้าโดนตัวกันถ้าอีกฝ่ายชอบเราเขาจะมีอาการพัดก็เลยเริ่มทำเป็นมือชนกับอิงแต่อิงก็เฉยชานิ่งสนิทเหมือนไม่มีความรู้สึกทั้งคู่ก็เลยเริ่มข้อสองก็คือการดูจากสายตาพัดมันก็ส่งสายตาแข็งทื่อไปให้อิงอยู่แบบนั้นอยู่ๆอิงก็นิ่งช็อกขึ้นมาเหมือนจะมีใจและก็รีบหยิบกระจกขึ้นมาดูซะงั้นเพราะว่าคิดว่ามีอะไรติดอยู่ที่หน้าพัดเลยมองพาก็เลยเริ่มข้อสามให้เลยบอกว่าอิงอยากรู้ไหมว่าพัดมีแฟนหรือยังพาก็เลยถามอิงว่าได้ข่าวว่าพัดอยู่มหาลัยฮอตมากมีสาวๆไหมแต่อิงก็ตอบแบบเฉยชาเป็นจ่าเฉยตรงสี่แยกเลยว่าเธอไม่รู้พาน่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าแล้วก็ให้พาป้อนขนมให้หน่อยไม่สนใจพัดสักนิดสักพักที่ร้านเครื่องดนตรีก็โทรเข้ามาบอกให้พัดไปรับไม้กลองเพราะว่าเดี๋ยวร้านจะปิดยาวและพัดก็รีบออกไปเลยไม่สนใจอิงแล้วอิงกับพาก็เลยต้องนั่งป้อนเค้กกันไปมาอยู่สองคนพัดพอไปถึงที่ร้านเครื่องดนตรีก็ไปจ้าเอกับปานเข้าปานมาดูกีตาร์ที่เขาชอบแล้วก็ยืนยิ้มอยู่แบบนั้นพัดก็เอาแต่แอบยืนมองปานอยู่ๆโทรศัพท์ปานก็มีคนโทรเข้ามาปานก็ถามคนในสายว่าอยู่ร้านเครื่องดนตรีเอาอะไรไหมพอวางสายพัดก็เลยแซวบอกว่าอารมณ์ดีจังนะคุยกับแฟนเหรอปานที่ได้ยินแบบนั้นก็หันมาตอบทันทีว่าสอสระเอือกอไก่ทำไมทำเอาพัดถึงกับสะอึกไปเลยแต่อยู่ๆพัดก็นึกถึงทฤษฎีการเช็คอาการคนที่เราชอบขึ้นมาและก็นึกไปถึงตอนที่เขาเข้ามาในร้านแล้วก็เผลอไปโดนมือกับปานตอนจับกีตาร์นึกถึงข้อสองหันไปสบตาปานและข้อสามก็อยากรู้ว่าเขามีแฟนไหมเพราะว่าพัดถามปานไปว่าคุยกับแฟนเหรอและพัดก็ยืนใจสั่นถอนหายใจจนขนจมูกแทบหลุดแต่ก็ติดปานที่ยืนอยู่แบบนั้นทั้งคู่ก็ยืนโยกไปโยกมาออกไม่ได้สักทีพัดก็เลยนึกถึงข้อสุดท้ายที่พาบอกไว้แต่ยังไม่ได้ลองใช้กับอิงนั่นก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆกันจะไม่เป็นตัวของตัวเองและทั้งหมดนี่พัดก็รู้สึกหมดเลยแล้วก็รีบเดินออกจากร้านไปจนปานงงว่าพัดเป็นอะไรของมันพัดที่เดินหนีออกมาจากปานได้ก็มายืนสงบจิตสงบใจแล้วก็พิมพ์ไปบอกพาว่าเขาขอกลับก่อนนะเช้าวันต่อมาพัดก็มาถามกับคิวว่าคนเราจะรู้สึกใจเต้นแรงเวลาอยู่กับใครได้บ้างคิวมันก็ตอบแบบมีสาระว่าผีไงพอพัดทำหน้าเซ็งคิวก็เลยบอกว่าต้องใจเต้นกับคนที่ชอบสิแต่ก็วัดกันไม่ได้หรอกมันต้องรู้สึกหึงถึงจะรู้ว่าเราชอบใคร ตอนเย็นพัดก็มาเคาะประตูเรียกปานที่ห้อง พอเข้าห้องปานอ้างว่าจะมาเอาหูฟังที่เขาเคยให้ปานไว้ พอเข้ามาก็ทำเป็นถามว่ากินอะไรหรือยัง แล้วก็เดินเนียนๆไปดูรูปที่ปานถ่ายกับผู้หญิง แล้วก็พูดอยู่คนเดียวว่าก็ไม่รู้สึกอะไรนี่หว่า สักพักไวก็โทรเข้ามาหาปาน ปานเลยบอกให้พัดเงียบๆไว้ ปานชวนไวไปกินข้าวด้วยกันที่บ้านวันหยุดนี้ แล้วพอวางสายพัดก็แซะปานทันทีว่าสนิทกับไวดีนะ จะชวนไวไปบ้านเหรอ ไหนบอกว่าแม่ไม่ชอบให้ใครไปบ้าน ปานก็เลยบอกว่าแม่เขารักไอ้ไวจะตาย พัดก็ทำหน้าเซ็งแล้วก็ถามต่อว่าไวเคยมานอนที่ห้องกับปานไหม ปานก็เลยว่าเคยนอนที่เดียวกับที่พัดเคยนอนนั่นแหละ แล้วอยู่ๆพัดก็งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องว่าปานไปว่าทำไมไม่เคยบอกเขา แล้วก็เดินกลับห้องไปเลยทำเอาปานงงว่ามันเป็นอะไรของมันอีกแล้ว พัดพอกลับมาที่ห้องก็กลับมานั่งหน้างอคอหักเป็นปลาทูแม่กอง แล้วก็ย้อนกลับไปสมัยม.ปลายที่เขากับปานช่วยกันนั่งเขียนเพลง ปานก็บอกว่าเขาอยากได้เพลงที่อารมณ์เหมือนว่าเกิดมาคู่กันโตมาด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวัน พัดก็เลยพูดแทรกว่าตอนแรกไม่รู้สึกอะไร แต่พอรู้ตัวอีกทีก็ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความเกลียด แบบบ้านเขากับบ้านปานไง ที่น่าเอามาเขียนเป็นเพลง ปานก็เลยถามพัดว่าเคยแอบชอบใครไหมและรู้สึกยังไง พัดก็พูดขึ้นมาว่ามันก็รู้สึกวันๆ ปานพอได้ยินคำนี้ก็คิดชื่อเพลงทันที ว่าให้ชื่อเพลงว่าวันวันกลับมาปัจจุบันพัดก็ถอดกำไลออกมานั่งมองพาเดินเข้ามาก็เจอพี่ชายตัวเองนั่งเป็นหมาหงอย แล้วก็เข้ามาบอกว่าถ้าเป็นเธอเธอจะลุยนะเพราะเธอรู้สึกว่าอิงไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น ถ้าพัดชอบอิงมาตั้งแต่ม.ปลายก็อย่าปล่อยอิงไป แต่พัดก็ดูไม่หือไม่อืออะไรสักนิดจนพาสงสัยว่าพัดชอบคนอื่นแล้วหรอ พัดก็ไม่ตอบแล้วก็นิ่งไปเลย ตัดมาวันแข่งดนตรีของมหาลัย ปานก็ดันแต่งเพลงไม่เสร็จก็เลยต้องเอาเพลงที่เขาเคยแต่งกับพัดตอนม.สี่มาใช้ พวกไวก็เห็นด้วยที่จะใช้เพลงนี้ เพราะมันเป็นเพลงใหม่สำหรับพวกเขา ปานก็เอาเพลงที่จะร้องไปส่งให้กับสตาฟแล้วก็เจอพัดเดินเข้ามาส่งเพลงเหมือนกัน ทั้งคู่ก็ทักกันพัดก็ถามปานว่าพร้อมไหม ปานก็ถามหาอิงกับพัด พัดก็เลยว่าปานถามไปทำไม ปานก็บอกว่าเขาอยากรู้ อิงต้องมาดูพัดอยู่แล้ว คุยกันได้ไม่กี่คำไว้ที่เห็นพัดเข้ามาคุยกับปานก็รักเพื่อนมากรีบเข้ามาถามทันทีว่ามีอะไรหรือเปล่า ปานก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็รีบพาไวออกไป ปานยืนเล่นกับไวเป่าหัวให้ไวจนพัดที่เห็นก็ถึงกับคอตกไปเลยหลังจากที่พัดเล่นดนตรีเสร็จก็เดินออกมาหาอิง อิงก็ชมพัดใหญ่แล้วก็พากันยืนดูแก๊งของปานขึ้นเล่นต่อ พอปานบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เขาแต่งกับเพื่อนตอนสมัยมัธยมทำเอาพัดที่ได้ยินก็ถึงกับยิ้มแก้มปิเลย พอปานเริ่มร้องอิงก็จำได้ทันทีว่าเป็นเพลงที่ปานกับพัดเล่นในวันตอนคริสต์มาสที่โรงเรียน พัดที่ยืนฟังไปก็นึกถึงวันเก่าๆของเขากับปาน แต่พอเห็นปานที่หันไปเล่นกับไวก็เอาอีกแล้วเศร้าเป็นหมาหงอยอีกแล้ว และพัดก็นึกไปถึงตอนที่เขาเล่นดนตรีกับปานในวันคริสต์มาสและแม่ปานมาเจอจนปานต้องโดนพาย้ายโรงเรียน และอยู่ๆพัดก็เดินออกไปเลย ปานก็เอาได้ปานก็ได้แต่มองตาม พัดมายืนเงียบๆคนเดียวอิงก็เลยเข้ามาหา พัดก็เรียกอิงแล้วก็ทำท่าอึกอักเหมือนจะพูดอะไรแต่ก็ไม่พูดอิงก็เลยถามพัดว่าเป็นอะไรทำท่าเหมือนจะสารภาพรักพัดก็เลยถามว่าแล้วถ้าใช่ล่ะเขาคิดว่าเขาชอบอิงมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วแต่เขาไม่กล้าบอกเพราะว่าเขากลัวเสียเพื่อนอิงก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้ไม่กลัวหรอพัดก็ว่าไม่กลัวสงสัยโตแล้วมั้งแต่อิงก็ตอบกลับไปว่าเธอรู้สึกว่าพัดไม่ได้มาบอกชอบเธอเลยนะแต่รู้สึกเหมือนพัดแค่ระบายอะไรกับเธอเฉยๆเพราะว่าหน้าพัดรู้สึกโล่งมากไม่เหมือนคนกลัวอกหักเลยสักนิดพัดก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็บอกขอโทษอิงอิงเลยว่าถ้าพัดมาบอกชอบเขาจริงๆเขาก็จะปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่อยากเสียเพื่อนกากๆไปพัดก็เลยถามอิงว่ามีอะไรบ้างที่อิงไม่รู้อิงก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่พัดคิดอยู่ตอนนี้ถ้าพัดอยากบอกเขาเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะตัดมาตอนประกาศผลการแข่งขันและผลที่ออกมาก็คือแก๊งของปานชนะไปทำเอาคิวถึงกับหัวร้อนมากที่แพ้สถาปัตย์ตอนมืดพวกปานก็เลยพากันมาเลี้ยงฉลองที่ร้านที่วัยทำงานทันใดนั้นเองแก๊งของพัดก็พากันเข้ามาแต่พอเจอพวกปานคิวก็เลยบอกให้เปลี่ยนร้านวัยเห็นก็รีบเข้าไปหาถามว่าจะรีบไปไหนโต๊ะว่างเต็มเลยให้เชิญเข้ามาก่อนคิวก็เลยบอกว่าเห็นหน้าไวแล้วหมดอารมณ์ไวก็ยั่วอารมณ์คิวไม่หยุดจนเกือบจะมีเรื่องแต่พัดก็ห้ามไว้บอกว่าวันนี้เขาเซ็งมาเยอะแล้วให้ไปร้านอื่นกันตอนดึกพัดมานั่งเครียดอยู่คนเดียวที่หน้าหอแล้วก็ถือนมข้นไว้ในมือพร้อมกับถอนหายใจจนเครื่องในแทบหลุดออกมานั่งดูสตอรี่ที่ไวถ่ายกับปานและอัพไว้สักพักไวก็ขับมอไซค์เข้ามาส่งปานที่หอพัดก็เรียกให้ปานเข้ามาหาไวเห็นก็จะเข้าไปบวกอีกแล้วปานก็เลยห้ามไว้บอกว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์เองปานเดินเข้าไปหาพัดถามพัดว่าแพ้แล้วพานเหรอพัดก็เลยบอกว่าเพลงห่วยๆแบบนั้นเขาจะไปพานทำไมปานที่เห็นพัดดูเหมือนจะเมาเลยบอกให้พัดกลับไปบอกว่าอย่ามางี่เง่าพัดก็ไม่ยอมจะเดินเข้าไปหาปานปานก็เลยจับตัวพัดแล้วก็กระซิบเบาๆบอกพัดว่าอย่าเพิ่งมางี่เง่าตอนนี้ได้ไหมพัดก็ว่าทำไมเขาจะงี่เง่าไม่ได้กลัวไวจะรู้เหรอแค่ไวมากเหรอไวที่เห็นพัดวุ่นวายกับปานไม่เลิกก็จะเข้าไปบวกอย่างเดียวคิดว่าเติมบัตรตีบวกมาพัดก็ว่าไวจะมายุ่งอะไรเรื่องของเขากับปานไวก็เลยหันไปถามปานว่ามีเรื่องอะไรกับพัดเหรอปานก็ไม่ตอบบอกแค่ว่าไม่มีอะไรพัดก็เลยบอกให้ปานบอกไปเลยสิปานก็เลยเข้าไปหาพัดอีกบอกว่าให้กลับไปจะมางี่เง่าอะไรตอนนี้พัดก็ขึ้นเสียงใส่ปานจนไวทนไม่ไหวต่อยพัดจนร่วงและทั้งคู่ก็หมัดเท้าเข่าศอกใส่กันทันทีปานก็เลยเข้าไปดึงตัวพัดไว้และสั่งให้หยุดแล้วก็หันมาสั่งไวเหมือนกันว่าให้หยุดด้วยแล้วก็ให้กลับไปก่อนไวก็ถามปานว่าแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรกับพัดปานก็บอกว่าเขาบอกว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรและสุดท้ายไวก็ยอมกลับไปและปานก็หันมามองหน้าพัดก่อนจะเดินหนีขึ้นห้องไปเลยพัดที่ได้สติก็ลุกขึ้นมาหยิบดูนมข้นที่เขาจะซื้อมาคืนปานแล้วก็นั่งกั้นน้ำตาต่อไปพอขึ้นไปห้องก็เล่น เอ็ม วี อยู่ในห้องน้ำคนเดียวพออาบน้ำเสร็จก็มาเคาะประตูเรียกปานแต่พอไม่เห็นปานเปิดประตูก็เลยโทรหา ปานก็ว่าเขาอยู่บนดาดฟ้า พัดก็เลยรีบตามขึ้นไปทันที พัดถามปานว่าทำไมถึงเอาเพลงนั้นไปเล่น มันเป็นเพลงที่เราเคยเล่นด้วยกันนะ ปานก็ว่าพัดพานเขาเรื่องแค่นี้หรอ พัดก็เลยน้อยใจถามปานว่าสำหรับปานเรื่องแค่นี้หรอ เขาไม่ชอบที่ปานเอาเพลงนี้ไปเล่นกับคนอื่น มันเป็นเพลงของเรา ปานก็ว่าให้พัดเลิกทำแบบนี้กับเขาได้แล้ว เขากับพัดเป็นเพื่อนกันไม่ได้ด้วยซ้ำ พัดก็น้อยใจเข้าไปใหญ่บอกว่านั่นสิ เพื่อนอะไรพ่อแม่จะมาเกลียดกันขนาดนี้ อยู่ห้องตรงข้ามกันแต่คุยกันไม่ได้ เพื่อนอะไรต้องมาคอยแข่งกันทุกเรื่อง ถามปานว่ารู้ไหมว่าตอนที่ปานไม่อยู่ชีวิตเขามีความสุขมาก ไม่ต้องมาคอยแข่งคอยระวัง แต่ว่ามันโคตรเหงาเลย ที่เราทั้งสองคนเป็นกันอยู่ตอนนี้เรียกว่าอะไร ปานก็ฟังไปน้ำตาคลอไป พัดก็ตัดพ้อว่าถ้าเราสองคนไม่ได้เป็นศัตรูกันจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม คราวนี้ปานถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลย ถามพัดว่าอยากเป็นเพื่อนกับเขาหรอ พัดก็ร้องไห้สู้กลับตอบปานไปว่าไม่ และอยู่ๆก็เข้าไปจูบปานเฉยเลย และทั้งสองคนก็ยืนจูบกันอยู่สักพัก แล้วก็พากันร้องไห้ก่อนที่ปานจะเดินหนีออกไป ทิ้งให้พัดยืนอยู่คนเดียวแบบนั้น จบลงไปแล้วสำหรับแค่เพื่อนครับเพื่อนตอนที่สี่และห้า เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย